กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นเมรุ ฝันเห็นเชิงตะกอน เมรุหรือเชิงตะกอนเป็นสิ่งที่ใช้ในการเผาร่างของผู้ที่ได้เสียไปแล้ว ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นเมรุ หรือได้ฝันเห็นเชิงตะกอน แต่ไม่เห็นว่ามีร่างอยู่ในนั้นคำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะมีเคราะห์ในเรื่องของความเจ็บป่วย หรือคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุในการเดินทาง แต่ถ้าหากว่าในความฝันนั้นมีร่างอยู่ในเมรุหรือในเชิงตะกอน คำทำนายกล่าวว่า คุณจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ จะหมดเคราะห์หมดโศก เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นเมรุ หรือฝันเห็นเชิงตะกอนได้แก่ 04 06 14 406 414 704